บทเรียนวิชาสังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องเศรษฐศาสตร์น่ารู้ สินค้าและบริการในชีวิตประจำวันของเรา สามารถจำแนกได้ดังนี้ หนึ่ง สินค้าและบริการที่ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน เช่น ดินสอ ปากกา กระดาษ และสินค้าประเภทใช้ทำความสะอาดร่างกาย เช่น สบู่ ยาสระผม เหล่านี้ล้วนเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย สอง สินค้าและบริการที่ได้มาโดยไม่ต้องใช้เงินซื้อ เช่น ของรางวัลที่เราได้มา ของที่ได้รับเป็นการตอบแทนจากการทำความดี หรือบริการสาธารณะต่างๆ เช่น รถพยาบาล สาม สินค้าและบริการที่ได้มาจากการใช้เงินซื้อ เช่น อาหาร ของใช้ และการบริการต่างๆ เช่น รถแท็กซี่ หรือร้านเสริมสวย วิธีวางแผนการใช้จ่าย ใช้วิธีแบ่งเงินรายรับเป็นสัดส่วนดังนี้ เมื่อเรามีรายได้ที่เข้ามา ควรจะแบ่งเงินออกเป็นสองส่วนคือ หนึ่ง เก็บไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ซึ่งเรียกว่า รายจ่าย สอง แบ่งเก็บไว้เป็นค่าใช้จ่ายในอนาคต ซึ่งเรียกว่า เงินออมค่ะ ประเภทของการทำงาน หนึ่ง การทำงานก่อให้เกิดรายได้ หมายถึงการประกอบอาชีพสุจริตต่างๆ ดังนี้ เช่น การทำการเกษตร ทำไร่ การค้าขาย การรับราชการ สอง การทำงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ หมายถึง การทำกิจกรรมต่างๆ ที่ไม่หวังรายได้เป็นสิ่งตอบแทน แต่ทำเพราะความสุขหรือความพอใจ เช่น ซักผ้า ถูบ้าน ล้างจาน หรือปลูกต้นไม้ ภาระงานที่นักเรียนต้องทำ ให้นักเรียนวาดภาพอาชีพสุจริตที่นักเรียนใฝ่ฝันที่จะทำในอนาคต พร้อมระบุว่าเป็นอาชีพอะไร และระบายสีให้สวยงาม